ในวันที่บุหรี่ไฟฟ้าถูกมองเป็นเครื่องประดับชิ้นหนึ่งที่คิดว่าดูเท่ หากมีใครได้ถือหรือมีไว้ครอบครอง เด็กและเยาวชนจึงตกเป็นทาสของการตลาดที่ไม่อยู่ในกติกา พบกับการวางขายที่ง่ายต่อการซื้อหา อย่างที่ไม่แคร์สายตากฎหมายบ้านเมือง ส่งผลให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ ตกเป็นเหยื่อของกลุ่มผู้ใหญ่ที่เห็นแก่ตัว กว่าจะรู้สึกตัวอาจสายเกินไป สังคมต้องช่วยกันทำให้เด็กๆกลุ่มนี้ได้รู้ถึงอันตรายที่ซ่อนอยู่ในเทรนด์ใหม่นี้โดยเร็ว
ปัจจุบันกลุ่มคนรุ่นใหม่หันมาสูบบุหรี่ไฟฟ้ากันมากขึ้น หนึ่งในภารกิจของเราคือต้องเป็นหูเป็นตา ดูแลสมาชิกให้ปลอดภัย ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติดทุกชนิด หนึ่งในนั้นคือบุหรี่ไฟฟ้า เราต้องสู้กับเกมการตลาดของบุหรี่ไฟฟ้าที่สร้างความเข้าใจผิดว่าสูบแล้วไม่อันตราย แถมยังหาซื้อได้อย่างง่ายดาย จึงทำให้มีเด็กหลายคนที่หลงกลสีสันและรสชาติบุหรี่ไฟฟ้าเหล่านี้ กลายเป็นนักสูบหน้าใหม่ในเทรนด์ใหม่นี้มากขึ้น
เราจึงจำเป็นต้องจัดกิจกรรมให้ความรู้เพื่อให้สมาชิกได้ตระหนักและรู้เท่าทันพิษภัยอันตรายของบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สอดคล้องตามยุทธศาสตร์ที่ 2 ของโครงการ To be Number One เพราะบุหรี่ไฟฟ้ามีผลกระทบต่อทั้งตัวเองและสังคม ผลกระทบต่อตนเอง เช่น บุหรี่ไฟฟ้าอาจนำไปสู่การใช้สารเสพติดชนิดอื่น ๆ ได้ ควันจากบุหรี่ไฟฟ้ามีสารเคมีที่เป็นอันตรายทำลายปอด ส่งผลต่อระบบประสาทกระทบการเรียนรู้และความจำได้ เสี่ยงเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือด เสี่ยงเป็นโรคมะเร็ง หรือถ้าหากเป็นหญิงตั้งครรภ์การสูบบุหรี่ไฟฟ้าจะส่งผลต่อพัฒนาการของทารกในครรภ์ด้วยเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีผลกระทบต่อสังคม เช่น การรักษาโรคที่เกิดจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้าจะสร้างภาระค่าใช้จ่ายทางการแพทย์ให้กับสังคมสูงมาก ควันบุหรี่ไฟฟ้าเป็นอันตรายต่อคนในสังคม การตลาดที่ไม่อยู่ในกติกาจะทำให้วัยรุ่นเข้าถึงบุหรี่ไฟฟ้าได้ง่ายขึ้น เกิดขยะจากอุปกรณ์บุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งจะเป็นปัญหากับสิ่งแวดล้อมในอนาคต
การใช้บุหรี่ไฟฟ้าในกลุ่มคนรุ่นใหม่ จึงจำเป็นที่ผู้ใหญ่ควรใส่ใจ เพราะนี่คือเทรนด์ใหม่ บางครั้งผู้ใหญ่ก็อาจรู้ไม่ทันเยาวชน
ผลกระทบมากขนาดนี้เราจะต้องรู้เท่าทัน
คนรุ่นใหม่ปฏิเสธบุหรี่ไฟฟ้าทุกกรณี
เพราะพวกเราคือ
ชมรม ทูบีนัมเบอร์วัน โรงเรียนบ้านทุ่งซ่าน